ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ในวันกิยามะฮ์ทุกคนจะประสบกับความทุกข์ยาก เศร้าโศกและสิ้นหวัง ผู้คนจะถกเถียงกันอย่างหวาดหวั่นว่า อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จากนั้นพวกเขาจะนึกถึงบรรดานบี และจะวิ่งไปถามนบีเพื่อจะรู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ พวกเขาจะขอให้เหล่านบี ช่วยขอร้องให้อัลลอฮ์เริ่มการตัดสิน ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า นบีทุกคนจะสามารถขอหนึ่งดูอา ซึ่งเป็นดูอาที่ได้รับการตอบรับจากอัลลอฮ์แน่นอน นบีทุกคนได้ใช้สิทธิ์ขอดูอานั้นไปหมดแล้ว ยกเว้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้ในขณะที่มีชีวิต เพราะท่านนบีจะเก็บดูอานี้ไว้ ขอให้อัลลอฮ์ช่วยเหลืออุมมะห์ของท่านในวันกิยามะฮ์ ในวันกิยามะฮ์ผู้คนจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม และจะกล่าวต่อท่านนบีอาดัมว่า โอ้นบีอาดัม ท่านคือบิดาแห่งมวลมนุษย์บนโลก อัลลอฮ์ทรงสร้างท่านด้วยมือของพระองค์เอง ได้โปรดขอร้องต่ออัลลอฮ์ในนามของมนุษยชาติ ให้พระองค์เริ่มกระบวนการสอบสวน ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ปฏิเสธโดยกล่าวว่า ข้าก็กลัวสิ่งที่พวกท่านกลัวเช่นกัน ข้าเองก็ทำผิดบาป ด้วยการฝ่าฝืนพระองค์จากการกินผลไม้จากต้นไม้ต้องห้าม ในวันนี้พระองค์ทรงโกรธกริ้วอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วนบีอาดัมได้บอกพวกเขาให้ไปหานบีท่านอื่นหลังจากท่าน เมื่อพวกเขาไปพบท่านนบีนัวอะลัยฮิสสลาม เขากล่าวกับท่านว่า ท่านเป็นพ่อคนที่สองของมนุษยชาติ ได้โปรดขอร้องให้อัลลอฮ์เริ่มการสอบสวน แต่ท่านนบีนัวก็ปฏิเสธเช่นเดียวกับท่านนบีอาดัมว่า ท่านเองก็กลัวเช่นกัน และท่านได้ใช้สิทธิ์ขอดุอาไปแล้วครั้งหนึ่ง จากนั้นนบีนัวจึงบอกให้พวกเขาไปหาท่านนบีท่านอื่น เมื่อพวกเขาไปพบท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ท่านก็ปฏิเสธเช่นเดียวกับนบีทั้งสองก่อนหน้า และบอกให้พวกเขาไปขอความช่วยเหลือจากนบีท่านอื่น เมื่อพวกเขาไปพบท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ท่านก็ปฏิเสธ และบอกให้พวกเขาไปหาท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม มนุษย์ทุกคนในวันนั้นทั้งผู้ศรัทธาและผู้ปฏิเสธศรัทธา จะวิ่งกูไปหาท่านนบีคนแล้วคนเล่า ตั้งแต่นบีคนแรกไล่มาเรื่อยๆ แต่ก็ได้รับการปฏิเสธทุกนบี โดยบรรดานบีต่างบอกถึงความบกพร่องของตนเองที่ทำให้เกิดความละอายที่จะทำหน้าที่นี้ จนพวกเขามาพบท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม ท่านนบีอีซาก็ปฏิเสธเช่นเดียวกับนบีก่อนหน้า แถมยังให้เหตุผลต่อท้ายว่า ผู้คนหลงผิดมานับถือข้าเป็นพระเจ้า ข้าจะมีหน้าไปขอร้องให้อัลลอฮ์เริ่มการตัดสินได้อย่างไร แค่นี้ข้าก็ไม่รู้จะอธิบายต่อพระองค์ว่าอย่างไรแล้ว ข้าไม่คู่ควรกับหน้าที่นี้ จากนั้นท่านจึงบอกให้พวกเขาไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในที่สุดพวกเขาจึงไปพบท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยพวกเขาจะบอกกับท่านนบีว่า ท่านเป็นรอซูลของอัลลอฮ์เป็นนบีท่านสุดท้าย เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ทรงอภัยโทษให้แก่ท่านแล้ว ในบาปของท่านที่ล่วงเลยมาแล้ว ดังนั้นขอให้ท่านช่วยเหลือเราต่อพระเจ้าของท่านด้วยเถิด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวว่า นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์เมตตาให้ข้าได้รับเกียรตินี้ นี่เป็นดูอาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะขอร้องต่ออัลลอฮ์ให้เริ่มกระบวนการสอบสวนและขออภัยโทษหรือชะฟาอะห์ให้แก่ผู้ศรัทธาจากอุมมะห์ของท่าน ส่วนผู้ที่ไม่ได้มาจากอุมมะห์ของท่าน พวกเขาต้องให้นบีของพวกเขาเป็นผู้ร้องขออภัยโทษจากอัลลอฮ์เอง ส่วนผู้ปฏิเสธศรัทธาก็ต้องไปขอให้สิ่งที่เขาอุปโลกว่าเป็นพระเจ้าเป็นผู้ขออภัยโทษให้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะขอร้องให้อัลลอฮ์เริ่มการตัดสิน ว่าท่านนบีไปอยู่ใต้บัลลังก์ของอัลลอฮ์แล้วก็ทรุดตัวลงสุญูดต่อพระองค์เป็นเวลานาน อัลลอฮ์เท่านั้นที่รู้ว่านานแค่ไหน หลังจากนั้นอัลลอฮ์จะทรงเปิดใจท่านนบีและดลใจท่านนบีให้กล่าวคำสรรเสริญและคำสดุดีที่งดงามต่อพระองค์ขณะที่ท่านก้มสุญูดซึ่งคำสรรเสริญเหล่านั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยกล่าวมาก่อนเลยและไม่มีผู้ใดเคยกล่าวมาก่อน จากนั้นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะก้มสุญูดตามท่านและจะมีคำสั่งให้ผู้คนก้มลงสุญูด ซึ่งผู้ปฏิเสธศรัทธาจะไม่สามารถก้มลงสุญูดได้ อัลลอฮ์และเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์จะลงมาเพื่อตัดสิน มาลาอิกะฮ์จำนวน8ตนจะนำบัลลังก์ของอัลลอฮ์ลงมา มาลาอิกะฮ์จะมีขนาดใหญ่มหาศาลเกินจินตนาการได้ ใหญ่ถึงขนาดที่ว่าความกว้างจากหูของมาลาอิกะฮ์ถึงไหล่ต้องใช้เวลาเดินทางกว่า300ปี สำหรับบัลลังก์ของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่กว่าชั้นฟ้าทั้ง7รวมกัน หลังจากนั้นอัลลอฮ์จะกล่าวว่า โอ้มูฮัมหมัด จงเงยหน้าขึ้น จงขอมาเถอะ เจ้าจะได้ในทุกสิ่งที่ขอ ท่านนบีจึงเงยศีรษะขึ้น สิ่งเดียวที่ท่านนบีจะกล่าวขอคือ โอ้พระเจ้าของข้าพระองค์ โปรดช่วยเหลือประชาชาติของข้าพระองค์ด้วยเถิด แล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะรู้ว่าใครเป็นส่วนหนึ่งของอุมมะห์ของท่านได้อย่างไร ท่านนบีได้กล่าวไว้ว่า ท่านจะรออุมมะห์ของท่านที่น้ำพุ ให้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านและยึดมันไว้ให้มั่น ท่านจะรอที่นั่น มุสลิมที่ปฏิบัติตามสุนนะห์จะเป็นหนึ่งในผู้ได้รับการชะฟาอะห์และจะได้รับเกียรติให้ดื่มน้ำจากน้ำพุ ในวันกิยามะฮฺผู้คนจะวิ่งไปหาบ่อน้ำพุเพื่อดับกระหายจากความยากลำบากในวันนั้น แต่บ่อน้ำพุจะถูกปกป้องไว้ด้วยมาลาอิกะฮ์บางคนจะไม่ได้ดื่ม ส่วนใครก็ตามที่ได้ดื่มน้ำจากน้ำพุแล้วจะไม่กระหายน้ำอีกต่อไปตลอดกาล น้ำพุนี้จะมีสีเหมือนนม รสชาติคล้ายน้ำผึ้ง แต่ไม่ใช่น้ำผึ้งในโลกดุนยา บางคนจะได้ดื่มจากแก้วที่ทำด้วยเงินหรือทอง บางคนจะได้รับเกียรติให้ดื่มจากมือของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครั้งสุดท้ายที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปเยี่ยมสุสานของคนที่ตายชะฮาดะห์ตายชะฮีดท่านได้กล่าวดุอาว่า สิ่งเดียวที่ข้าจะคิดถึงคือการที่ตายโดยไม่ได้พบพี่น้องมุสลิมท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮูถามกลับไปว่าแล้วพวกเราไม่ใช่พี่น้องของท่านหรือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าพวกท่านคือสหายและพี่น้องของข้าแต่ที่ข้าหมายถึงคือพี่น้องมุสลิมรุ่นหลังที่เชื่อในข้าและปฏิบัติตามข้าทั้งๆที่ไม่เคยพบข้าและรับอิสลามหลังจากที่ข้าเสียชีวิตไปแล้วในวันกิยามะฮ์ข้าจะเรียกพวกเขาให้มาดื่มน้ำจากน้ำพุ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ถามว่าแล้วท่านจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นอุมมะห์ของท่านในเมื่อท่านไม่เคยพบพวกเขามาก่อน ท่านนบีกล่าวต่อไปว่าถ้าข้าบอกท่านว่ามีชายคนหนึ่งมีม้าหลายตัวบางตัวมีสีดำสนิทบางตัวมีลายสีขาวตามอวัยวะต่างๆท่านสามารถแยกแยะได้ไหม ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮูตอบว่าแน่นอนข้าย่อมแยกได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ในวันกิยามะฮ์มุสลิมในอุมมะห์ของข้าจะมาหาข้าด้วยใบหน้าแขนขาที่มีรัศมีท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮูถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านรู้ได้อย่างไร ท่านนบีกล่าวว่า รัศมีที่เปล่งประกายนี้มาจากการอาบน้ำละหมาดอย่างดี หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮูพบใครก็ตามท่านจะบอกเล่าหะดีษนี้กับพวกเขาว่าใครก็ตามที่อยากจะดื่มน้ำจากอุ้งมือของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้อาบน้ำละหมาดอย่างละเมียดละไมทำให้ได้อย่างท่านบิลลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮูที่ทุกๆการละหมาดท่านจะอาบน้ำละหมาดใหม่ทุกครั้งไม่ว่าท่านจะยังไม่เสียน้ำละหมาดก็ตาม แต่ในวันกิยามะฮ์แม้ว่ามุสลิมบางคนที่พวกเขาได้รับการชะฟาอะห์แต่พวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ดื่มน้ำพุนี้โดยจะมีมลาอิกะฮ์ยืนเฝ้าอยู่พวกเขาจะรีบวิ่งไปดื่มน้ำจากน้ำพุแต่บางคนจะถูกกีดกันจากมลาอิกะฮ์ ท่านนบีจะกล่าวว่าพวกท่านมาจากอุมมะห์ของเราใช่ไหมซึ่งบางคนในนั้นท่านนบีรู้จักเขา ท่านจึงกล่าวว่าพวกเขามาจากอุมมะห์ของเราแต่อัลเลาะห์จะกล่าวกับท่านนบีว่าพวกเขาเปลี่ยนแปลงสุนนะห์ของเจ้าเขาละทิ้งและเปลี่ยนมัน และท่านนบีจะกล่าวว่าช่างน่าเศร้าไฟนรกเป็นของพวกเขาเนื่องจากการที่พวกเขาดัดแปลงเปลี่ยนแปลงสุนนะห์ของข้า